สวัสดีค่ะ มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการรักไทยรักการอ่านค่ะ พบกับหนูเด็กหญิงกรวิภานิปัจจการหรือน้องใจฟ้า ซึ่งมาจัดรายการเป็นครั้งแรกค่ะ ขอเสนอนิทานสำหรับเด็ก วันนี้น้องใจฟ้าจะมาเล่านิทานอีสปเรื่องประเพณีที่ควรยกเลิกค่ะ ไปรับฟังกันเลยค่ะ เมื่อครั้งที่ช้างเป็นเจ้าป่านั้น สัตว์ทั้งหลายต้องหมุนเวียนผลัดเปลี่ยนกัน หาอาหารมาให้มันกินทุกวัน เจ้าป่าจึงมีความสุขสบาย ไม่ต้องหากินเอง และสัตว์ทั้งหลายก็ต้องยำเกรงคอยรับใช้ใกล้ชิดอยู่ตลอดเวลา ต่อมาเมื่อช้างสิ้นอำนาจวาสนา สิงโตก็ได้เป็นเจ้าแห่งสัตว์ป่าทั้งหลาย มันทำตรงข้ามกับช้างทุกอย่าง ราชาสิงโตสั่งให้บรรดาบริวารเลิกหาอาหารมาให้มันกินและเลิกคอยรับใช้มัน ครั้นมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าการกระทำทั้งสองอย่างนั้น เป็นสิ่งที่ปฏิบัติกันมาช้านานแต่ครั้งโบราณกาลจึงควรกระทำต่อไป สิงโตให้เหตุผลว่าประเพณีที่เคยปฏิบัติกันมาแต่ช้านานโบราณกาลนั้นหาได้เป็นสิ่งดีทุกอย่างเสมอไป เราควรรักษาสิ่งดีไว้และทิ้งสิ่งไม่ดีเสีย ประเพณีที่เคยปฏิบัติทั้งสองอย่างนั้นเปิดโอกาสให้เจ้าป่าเอาเปรียบบริวารของตนอย่างเห็นได้ชัด ทำให้เป็นหัวหน้าที่เห็นแก่ตัวและอยู่อย่างสุขสบายท่ามกลางหยาดเหงื่อแรงงานของบริวาร ประเพณีที่ควรค่าแก่การปฏิบัติเป็นสิ่งที่เสริมสร้างความสุข ก่อให้เกิดความรัก ความสามัคคี ทำให้ทุกชีวิตอยู่ร่วมกันด้วยความร่มเย็น ไม่เอาเปรียบกันและพึ่งพาอาศัยกันได้ นิทานเรื่องประเพณีที่ควรยกเลิก จบแล้วค่ะ กลับมาพบกันใหม่ สัปดาห์หน้า วันนี้น้องใจฟ้าขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ